สวัสดีกลุ่มอัศวินทุกท่านพบกับผมแอดมิน Poon Siemen กันในเกม IDOLA Phantasy Star Saga นะครับ ตอนนี้ตัวเกมได้อัปเดต patch เรียบร้อยแล้วนะฮะ ตั้งแต่บ่าย 2นะครับ จริงๆผมอัดคลิปไป นิดนึงแล้วแหละ แต่ว่าคลิปมันเสียไปแล้วนะฮะ ก็เลยต้องมาอัดใหม่ เดี๋ยวผมจะอธิบายให้ฟังว่าใน patch นี้มีอะไรบ้างนะครับ ก่อนอื่นเลยก็จะมีตู้กาชานะฮะ ตู้กาชาตู้ใหม่ นะครับ ทั้ง2ตู้นะ ก็จะมีตู้ของแป๊บหนึ่งนะ รอมันโหลดก่อน เกลด้า ในชุดว่ายน้ำนะฮะ ซึ่งผมกดไปแล้ว2 step และ step ล่าสุดเนี่ยอย่างเคืองมากๆนะฮะ นี่ดู history ผมได้เกลด้านะครับ แต่ว่ามันเป็นเกลด้าในปกติ ไม่ใช่เกลด้าในชุดว่ายน้ำหลุด rate ใน stage ที่2ประจำ เป็นสีทองลุงด้วยนะ แบบ เป็นสมุดสีทองลุงอะ่ะ ซึ่งถ้าใครได้ดูคลิปผมอ่ะจะรู้อยู่แล้วว่า ผมอ่ะสีทองลุงใน step ที่2ประจำแล้วก็หลุด rate ประจำเลยเว้ย แบบ อะไรของมึงวะเนี่ย แต่ไม่เป็นไร เดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดของตัวละครกันนะฮะ จริงๆผมก็พูดไปแล้วแหละ แต่ผมจะพูดใหม่อีกรอบก็ได้ เกลด้าในชุดว่ายน้ำเนี่ย เป็นตัวละครที่ได้รับแต้มเหรียญกิวนะ ก็คือถ้าอยู่ในทีม ป้องกันโจมตี ก็จะได้เหรียญกิวมากขึ้นนะครับ ทีนี้เรามาดู status กัน status ของ ตั้งต้นเนี่ยมีพลังโจมตีที่ 863 ถ้าอัพเต็มหมดแล้วนะ ก็เป็นตัวที่ damage สูงใช้ได้ แต่ว่าพลังป้องกันกับ speed เนี่ยอาจจะกลางๆนิดนึงนะฮะ เป็นอาชีพ Elementer อย่างที่บอกไป ผมเชื่อว่าหลายคนเนี่ยอยากจะรู้แล้วว่า skill เป็นยังไงนะฮะ ถ้าไม่ตายเป็น 6 แต้มอย่างที่ผมอธิบายไปนะครับ ก็คือถ้าศัตรู ถ้าอีกฝ่ายเนี่ย มีแต้มมากกว่า 6 แต้มนะครับ จะทำการเพิ่มพลังโจมตี 30% 2 turn นะ แต่ถ้าเป็น อีกเงื่อนไขหนึ่ง ถ้าอีกฝ่ายมีแต้มน้อยกว่า 6 แต้ม นะครับ ตัวเกลด้าฮาโลวีนจะทำการใช้ถ้าไม่ตายซ้ำได้อีกรอบ ก็คือให้ buff ตัวเองก่อน แล้วก็จะซ้ำได้อีกรอบหนึ่งนะฮะ ทีนี้เรามาดู skill กัน ผมเชื่อว่าหลายคนอยากรู้อยู่แล้ว ถ้าเป็นการโจมตีธรรมดา Summer Smash เนี่ย จะเป็นการโจมตีที่เพิ่มแต้มธาตุไฟอีก 2 แต้มนะฮะ เหมือนกัน โอเค ทีนี้ skill ที่ 1 เนี่ย จะเป็น skill ที่มี Elementer Convert นะฮะ 2 turn ก็ เกลด้าตัวเก่าเนี่ยคือ โดนเตะทิ้งได้เลยไอเกลด้าธาตุไฟที่ผมได้มา ต่อมาเนี่ยก็จะเป็นคำอวยพรของแม่มด อันเนี้ย ผมคาใจมากๆ มันไปซ้ำกับของเก่าไม่ใช่เหรอ skill มันจะไปซ้ำกับของเก่านะ ไอของเกลด้าฮาโลวีน เดี๋ยวค่อยว่ากันอีกที ถ้าเกิดได้มาก็จะมาดูอีกทีว่าเป็นยังไงนะฮะ ต่อมาเนี่ยจะเป็น skill ที่2 skill ที่2เนี่ยมัน มันอ่านออกเป็นมิลาชป่ะ บากันมิลาช บากันสืบมิลาช อันนี้ไม่แน่ใจมันแปลว่าอะไรนะ ก็เป็น skill ปีกขาวนะ ก็คือออกตัวไวกว่า skill ปกติ จะทำให้อีกฝ่ายติดสถานะ อะไรสักอย่างหนึ่ง น่าจะเกี่ยวกับแต้มธาตุไม่ขึ้นมั้ง แล้วก็2 turn ทำให้อีกฝ่ายเนี่ยแต้มธาตุลดไป1แต้ม โอ้ ถ้าโจมตีชนะธาตุเนี่ยฝ่ายเราจะได้3แต้มธาตุไฟนะครับ กรณีที่เกลด้ามีแต้มธาตุไฟมากกว่า6แต้มเนี่ย จะโจมตีแรงขึ้นอีก 50% แต่อันเนี้ย ผมคาใจที่ว่าเขาใช้คำว่า อีกฝ่ายจะโดน damage แรงขึ้นอีก 50 มันไม่ได้เป็นเพิ่ม damage ให้ skill เนี้ย 50 ก็เลยคิดว่า เอ๊ะ หรือมันจะมอบสถานะผิดปกติวะ เดี๋ยวค่อยว่ากันนะฮะ IDOLA เนี่ยเป็นอาร์ตเลโอนะครับ ก็เป็นโซดิอาร์ต6ดาวนะฮะ ก็อย่างที่รู้กันว่าโซดิอาร์ตเนี่ยมันเป็น IDOLA ขั้นสูงเนาะ ก็จะเป็นครึ่งคนทุย ขึ้นคนขึ้นอะไรสักอย่างนะฮะ ก็นั่นแหละ ก็จะเป็นราศีสิงโตนะครับ ราศีสิงห์นั่นแหละ แล้วก็มีอีกตู้หนึ่งเนี่ยมันจะมีเรื่องตั๋วทองได้ แล้วก็สามารถใช้ Lucky Chance ได้ด้วยนะฮะ ถ้าไม่เชื่อเดี๋ยวผมจะใช้ให้ดู แป๊บนึงนะ หมุนไปก่อน หมุนไปอีก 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 โอเค เรามี4 <laughs> เหรียญ เราก็จะใช้ให้หมดนั่นแหละ ผมเชื่อว่าผมได้สัก Lucky Chance หนึ่งอะ ถ้าไม่ได้ก็ไม่เป็นไร อย่าโหลดนานดิ ได้มา ซึ่ง rate ของตู้เนี้ยมันค่อนข้างห่วยบรมนะฮะ เพราะว่า ไอ rate ของตู้หอคอยเนี่ย มันก็จะมีแค่ไม่ถึง 1% นะฮะ ตู้หอคอยเนี่ย เราสามารถเพิ่ม rate จาก Lucky Chance ได้เห็นไหม แล้วก็ใช้ตั๋วทองได้ด้วย ถ้าคุณมีตั๋วทอง10ใบก็จะกดก็ไม่ว่ากันนะ แต่ว่าผมจะให้คุณดู rate ก่อน rate เนี่ยปกติ 3% อันนี้เพิ่ม rate มาเป็น2เท่านะ ก็จะเป็น6 เป็นเท่าตัวหนึ่ง ทีนี้เรามาดู rate ตัวละครที่เพิ่ม rate มา ก็คือพวก EO โคเออะไรพวกนี้ โคเอเนี่ยเป็น 0.428 อย่างที่เห็นคือมันยังไงก็ไม่ได้อะแต่ว่าเดี๋ยวผมจะกดตั๋วใบเดียวแล้วกัน ตั๋วใบเดียว ถ้าได้สีทองลุ้งเนี่ย มันก็เวอร์วังเกินไปอะ เห็นไหมไม่ได้ ไม่ได้นะฮะ เกลือ ถือว่าเราล้างสวยไปแล้ว ต่อมาเราจะมาดู ตู้กาชาองค์หญิงแห่งริมชายหาดเกลด้ากัน องค์หญิงแห่งริมชายหาดเกลด้าเนี่ยเป็นตู้ที่บอกได้เลยว่า จำเป็นต้องมีว่ะผมว่า <laughs> เดี๋ยวผมค่อยอธิบายว่าทำไมจำเป็นต้องมีนะฮะ ตอนนี้เรามาอยู่ที่ step ที่3แล้ว ก็ step ที่3เป็น 1.4 เท่าเนาะ ก็จะเป็น 4.2% โอกาสได้ 5 ดาวนะครับ แต่ถ้าเป็น rate ตัวเกลด้าในชุดว่ายน้ำเนี่ยเป็น 2.1% ถ้าเป็นสีทองลุ้งอีก แล้วหลุด rate อีกนะ มี <laughs> ได้มีสาบแช่งอ่ะก็งานนี้แหละ <laughs> สีทองลุ้งไหม จริงๆ ไม่มีเว้ย เยอะไหม โอ้ลุง ลุงเว้ย ลุง
届け、この思い。
ลุงเว้ย ลุง ตัวที่สี่ ตัวที่สี่ใช่ไหม 1 เอมิน อามาเนะ เอมา ฟารี่ ไม่ใช่ตัวเธอสิ ได้แล้วเว้ย โอ้โห แทบจะ
ごきげんよう。あら、何をぼーっとしているのかしら。
ยินดีที่ได้พบ อ้าว ทำไมทำหน้าแบบนั้นล่ะ กูควรทำหน้ามึงอยู่แล้วล่ะ แบบ เจอมึงทุกครั้งเลย
わざわざこの日差しの中水着で来てあげたのよ。
ฉันน่ะเหรอ ฉันก็มาเล่นน้ำทะเลไงล่ะ เหรอครับ เป็นผีเล่นน้ำทะเลได้เหรอครับ ถามจริง
さっさとビーチベッドとパラソルを用意なさい。私の白い肌が焼けてしまう前に。ね。
ไม่แน่กับเธอด้วยหรอก โอ้ย สรุปมาเที่ยวทะเลว่างั้นเถอะ เมื่อกี้เนี่ย ถ้าผมไม่ได้ตัวเกลด้าในตัวสุดท้ายนะ ผมมีล้อมเหมือนเมื่อกี้แหละ แต่อาจจะเป็นคนละอารมณ์ โอ้โห ยังดีที่ได้นะ เมื่อกี้สีทองลุ้งเป็นไอ้ฟารี่เนี่ย โอ้โห แทบจะกรี๊ด โอเค มีตัวรีวิวแล้วนะฮะ โห แล้วตัวละครผมตันแล้วด้วย 400 เดี๋ยวค่อยว่ากัน เดี๋ยวผมจะพาไปดูแต่ละอีเวนต์นะฮะ เดี๋ยวผมจะพาไปดูแต่ละอีเวนต์ให้ฟังนะฮะ ก่อนอื่นเลยเนื้อเรื่องใน patch มาแล้วนะครับ ใน patch 2.10 เนี่ย นอกจากตู้กาชาแล้วนะ 10 นาทีแรกเนี่ยมีแต่ตู้กาชา <laughs> ขออภัยด้วย เรามาดู quest กันว่ามีอะไรบ้างนะฮะ เพราะว่าจริงๆผมก็เล่นไปหมดแล้ว ยกเว้นเนื้อเรื่องกับหอคอยนะ แต่ว่า มันมีอีเวนต์เข้ามา ก่อนอื่นเนื้อเรื่องเข้ามาแล้วนะครับ ก็เป็น record ที่ 7 Turbulence ความโกลาหลนั่นเอง ผมก็คงจะทำซับไทยแล้วก็ทำลงในกลุ่มอีกนะฮะ ทำแบบฉบับอ่านให้คนในกลุ่มอ่านอีกนะฮะ ทีนี้ก็จะเป็น อีเวนต์ เนี่ยเขาใช้อีเวนต์เดิมครับ ก็เป็นอีเวนต์ในปีที่แล้ว ผมคาดการณ์ว่ามันคืออีเวนต์ rerun นะฮะ เป็นอีเวนต์ rerun ของปีที่แล้วเลย ก็จะเป็นปีที่ G-Cell ได้ชุดว่ายน้ำนั่นแหละ ทีนี้เรามาดูกันว่า ของแรกมีอะไรบ้างนะฮะ ของแรกเนี่ยจะมีตัว อิกาคุเนี่ยเป็นยูนิคอร์น เป็นอิโดมักของสายคาออสนะ ก็คือถ้าให้ อีกาคุเนี่ยอยู่ในทีมคาออสเนี่ย มันจะสร้างก่อนลดความเสียหายให้ 40% มันเป็นก็มีประโยชน์นะ ถือว่ามีประโยชน์มากๆ แต่ว่า ด้วยความที่ speed น้อยมากคือ 30 พลังโจมตี 50 มันตก meta ไปแล้วฮะ มันจะตก meta ไปเยอะมาก เพราะสมัยเนี้ยเขาจะใช้แค่ speed 50 แล้วก็โจมตี 50 ไง เดี๋ยวค่อยพาไปดูว่าของแท้เป็นยังไง ทีนี้ของแรกอีเวนต์เนี่ยเราสามารถแลกเพชร 1,000 เพชรได้ แต่เราต้องใช้ 2,000 ชิ้นนะ ปาโลมา 2,000 ชิ้น แล้วก็มี 500 ชิ้นเพื่อแลกเพชร 100 เพชร แลกได้ 5 ครั้งนะฮะ มีเศษ soul เอามาอัพ soul ได้ มี limited draw เอาไว้อัพ ไอพวกตัวละคร EX Series ทั้งหลายหรือ limit เทศกาลนะครับ แล้วก็มีตั๋วการันตี 5 ดาว 10% 2 ใบ ก็คือใบหนึ่งธาตุลมนะ แล้วก็ใบหนึ่งธาตุน้ำ แล้วก็จะมี แผนที่ ลง dungeon วัตถุดิบ แล้วก็มีแผนที่ลงอีโดลัปปี้นะฮะ มีคัมภีร์เปลี่ยนสายนะครับ แล้วก็จะมี หินสีรุ้งเอาไว้อัพถ้าไม่ตายนะครับ แล้วก็จะมีลูกอมเอาไว้เพิ่มขีดจำกัดเลเวลของอีโดมักหรือสัตว์เลี้ยง พุดดิ้งเอาไว้เพิ่มเกรด EXP ของ ตัวสัตว์เลี้ยงนะฮะ มี stamina ขวดฟ้าเอาไว้เพิ่ม stamina แหละ แล้วก็มียาสำหรับอีโดลา battle นะ อีโดลา battle สมุดสีรุ้งนะฮะ เอาไว้อัพ EXP ตัวละคร IDOLA Core แล้วก็มีของอัพถ้าไม่ตาย ซึ่งถ้าเป็นผู้เล่นใหม่เนี่ยควรแลก แต่ว่าถ้าเป็นผู้เล่นเก่าไม่ต้องแลกก็ได้นะฮะ เพราะไปลง dungeon วัตถุดิบก็ได้เหมือนกันนะครับ แล้วก็จะมีอันเนี้ยมันเป็นของอีเวนต์เก่า แต่ว่าที่เพิ่มเข้ามามันจะมีเพชรด้วยแค่นั้นเอง ที่เพิ่มเข้ามาในอีเวนต์เนี้ยมีแค่เพชร1,500ซึ่งหลายคนจะถามว่าทำไมในคลิปไม่บอก ไม่บอกจริงๆนะในคลิป ผมเชื่อว่าเขาเอาอีเวนต์มาคั่นก่อน เพื่อที่จะเอาอีเวนต์ใหม่ที่จะมาในเดือนหน้า ก็คือเดือนธันวาเดือนสิงหา ประมาณเดือนสิงหา ไม่ก็ช่วงปลายเดือนพอดีอ่ะเกือบปลายเดือนอ่ะ แล้วก็จะมีอีกอีเวนต์หนึ่งก็คืออีเวนต์ลงหอคอย เอ๊ะ แต่ผมยังไม่อธิบายด่านใช่ไหม เดี๋ยวผมอธิบายด่านก่อน
いざ参りましょう。
แต่ละด่านเนี่ยมันจะมีเงื่อนไขอยู่นะ ซึ่งผมก็เผลอชินกับของใหม่ไง เดี๋ยวผมจะอธิบายให้ฟัง ระดับง่ายเนี่ย คือต้องไม่มีคนตาย ใช้ถ้าไม่ตายหนึ่งครั้ง ตัวละครธาตุไฟอย่างน้อย 2 ตัวเป็นต้นไปนะฮะ ถ้าเป็นระดับกลางเนี่ยต้องไม่มีคนตายครับ แล้วก็ต้องสลับทีม1ครั้งนะ ธาตุไฟ2ตัวนะฮะ ส่วนระดับยากหน่อยเนี่ยก็จะเป็นไม่มีคนตายครับ 12 turn ต้องผ่านภายใน 12 turn แล้วก็ต้องใช้ Reverse Slash 1 รอบนะฮะ ส่วนด่านยากสุดเลยเนี่ย ต้องไม่มีคนตาย ต้อง Reverse Slash 1 ครั้ง ก็คือไอ้สลับทีมนั่นแหละ ผมไม่ค่อยสลับทีมไง ก็เลยไม่ค่อยผ่าน แล้วก็จะมี Elemental Blast 2 ครั้ง ก็คือถ้าไม่ตาย 2 ครั้งนะฮะ เพราะฉะนั้นอย่าลืมกันนะครับนะ ทีนี้เราพาไปดูอีกอีเวนต์หนึ่ง ก็จะเป็นอีเวนต์หอคอยผู้ตัดสินอันใหม่ ซึ่งหอคอยผู้ตัดสินอันใหม่เนี่ย มันไม่ได้ให้เพชร1,500อย่างเดียวนะ มันให้เพชรเยอะกว่านั้นอีก คือถือว่าเยอะนะ เดี๋ยวบอกไว้ก่อน มีเพชรจากอันนี้ 200 นะฮะ 250 แล้วก็จะมี 1,500 ถ้าคุณผ่าน 10 ชั้นนะฮะ แล้วก็ถ้าคุณผ่าน 15 คุณจะได้เพชรอีก 500 ถ้ารวมกันทั้งหมดเนี่ย ก็จะเป็นเท่าไหร่นะ 250 1,500 170 170 บวกอีก 500 เป็น 2,250 นะฮะ แล้วก็คุณจะได้ออปชั่นเสริมธาตุไฟมาด้วย ทำไมไม่ติดวะ โอเค คุณจะได้ออปชั่นเสริมธาตุไฟมาด้วย คุณจะได้จัดทีมธาตุไฟได้ง่ายขึ้น แล้วก็จะมีเรื่องสัตว์เลี้ยงตัวใหม่ที่ชื่อฮิโกะหรือปิโกะนะฮะ ฮิโกะกับปิโกะเนี่ยเป็นสัตว์เลี้ยง limit นะ เพราะว่าคุณจะได้จากหอคอยนี้เท่านั้น แล้ว status สูงมาก เพราะว่าเป็น status พลังโจมตี 50 speed 50 defense 40 แล้วก็ความสามารถพิเศษ แต่ skill อาจจะดูกากๆนิดนึง เป็นตัวที่มีพลังโจมตีสูงนะ เพราะว่าอันเนี้ยมันจะเพิ่มพลังธาตุดินให้ 35% แต่ว่าอันเนี้ยจะเพิ่มธาตุลม 35 ผมมองว่าเอามาสะสมก็ได้นะ แต่ทำไมมันเพิ่มเฉพาะธาตุดินก็ไม่รู้ อาจจะเอาไว้เล่นอีเวนต์พวกหอคอยธาตุดินได้ หรือ IDOLA SP ธาตุดิน อะไรอย่างนี้ก็ได้นะฮะ เพราะว่ามันเฉพาะทางมากๆเลย อันนี้ก็จะเพิ่มธาตุดิน1 อันนี้เพิ่มธาตุลม อันนี้เลือด เลือดเนี่ยจะได้อีก 600 แล้วก็ critical อีก 20 โล่อันนี้โล่ม่วงผมค่อนข้างไม่โอเคเท่าไหร่ที่โล่ม่วงมันไม่มีเลย มีน้อยอะ่ะ แต่เอามาลงในอีเวนต์พวกหอคอยได้ อีเวนต์หอคอยธาตุดินอะไรพวกนี้ได้อยู่กับ IDOLA SP นะมั้งนะ โอเค ก็จะประมาณนี้ แล้วก็มีของพวกตุ๊กตาลุงตุ๊กตา Limited Doll ผมว่าผมจะทำอีกคลิปหนึ่งนะฮะ เอามาลง ซึ่งชั้นที่1ถึง10แบบมันไม่น่าจะยากหรอก แต่ว่าชั้นที่ 11ถึง15 ไม่แน่ใจว่าจะเป็นบอสตัวเดิมไหม แต่ก็เดี๋ยวจะลองดูนะฮะ ทีนี้เรามาดูอีกอีเวนต์หนึ่งก็จะเป็นอีเวนต์บอส Tether Remnant ซึ่งอ่ะผมลงไปแล้วแหละ แต่ว่าเอาไว้วันพรุ่งนี้เนี่ย ผมจะทำคลิปที่กำจัดบอส Tether Remnant 4 turn ผมทำได้แล้ว โดยใช้ไม่กี่ตัวนะฮะ ออกมาก็จะเป็นมีอะไรอีกไหม ก็ไม่น่าจะมีแล้ว โอเค เนื้อเรื่องเดี๋ยวผมจะทำเป็น
指揮はお前に任せるぞ。
ซับไทยเหมือนเคยแหละ แล้วก็จะมีทำแบบฉบับอ่านเอาไว้ลงในกลุ่มด้วย อย่างที่บอกไปนะฮะ ก็เนื้อหาคงจะมีเพียงเท่านี้แหละครับ เพราะว่าผมอะได้พูดในคลิปก่อนไปเยอะแล้วอะแล้วมันเสียแอบเสียดายนะ แต่ไม่เป็นไร ถือว่าคลิปครั้งนี้ก็โอเค รับได้
いつもありがとう。あなたの貢献に感謝です。
ก็ขอให้ทุกคนสนุกอีเวนต์หน้าร้อน แล้วก็รับชมเนื้อเรื่องที่ผมจะแปล หลังจากนี้นะ ก็สำหรับวันนี้ขอจบเพียงเท่านี้ไปก่อน ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ